เช็คไปพึ่งเศ้านีนพันว่าคุณหภูค่อนข้างที่จะเย็นอยู่ประมาณมง17-18องศาเหมืนว่าโอ้เจ้าละระวังสิ้นทางกับเดินท้งเลยเราพอร่องกับเรเคยมาทางนี้น,นี่เพิ่นบอกว่าจากจุดตีนภูเก้าลักขึ้นเมื่อนี่ค่อนข้างค่อนข้างจะยากตอนน้องในใส้เป็น4 x 4คพิ่นว่าโอเคโอเคแล้วแทางคูจงที่เนาะเขากับ เกียร์กับพวกอยู่เป็นบ่อโดยโดยแม่นแต่ว่าเธอถ้าหน้าอาจจะเอาเกียร์ออโต้มาให้ถ้าเกียร์ออโต้น้องต้องชิปมาที่ดีหนึ่งแล้วก็ขอไอ้ชิปถึงไปดีสองต่างสเต็ปเป็นเนื้อถ้าว่ากำลังรถมันสิเพิ่นน้องต้องชิปมาเป็นอ่าดีนคือเก่าแต่ว่าจะให้ดีให้น้องครับเป็นซีพูลซีละชิปไปด,ดีดีสองเป็นสิ่งอันดับ คงดีคงดีขอบใจบรรยากาศโคตรจะสุดยอดเลยการเดินทางมากัผรู้สึกว่ามัน ค่อนข้างจะลําบากเนื่องย้นงอนที่ว่าปัจจุบันนี้มีรถบรรทุกนค่อนข้างจะแล่นหลายเพราะว่าในเส้นของภูคูนนี่กับมีหลายแล้วเนาะเพื่อเป็นการระบายเป็นกระสีบแบงปั่นมาทางนี้อีกแต่ว่าณปัจจุบันเป็นกับพยายามที่จะจํากัดโบหอยรถบรรทุกนักกันแล่นผ่านภูเขาลักกับเบื้องแลสภาพผนทางถ้าหากว่าฝนตกมาในงานเข่าคือบอกอะไรแ,แต่ตอนนี้มากินกาแฟแซ่บทกันก่อน บรรยากาศอตอนนี้ประมาณ4โมงยังเบื้องเ,เอาว่าอุณหภูมิจักองศาเพราะว่าเสื้อนี่รับประมาณนี้ <laughs> จากนี้ไปชมภาพบรรยากาศงามๆของภูเก่าลักจุดเจ้ากินกาเฟนำกันสะก่อน ไฟอ่อนก่อนไฟอ่อนเราซื้อกี่ออดไดโอ้เต่าเขาหันมาทางนี้นี่มันจะเหม็นค้างเราจะเลือกอาขาวออกอีกได้หนิแต่มะขาวออกนี่ห้วยล่มเด๋ไม่ขึ่านี่บานแล้วกับกดเลยมาเปิดแก๊สก่อนน,นั่นเฮ้อนั่นฮะ โอ้โหสุดเลยเรือพกพาอืมเดี๋ยวนได้เลยีกว่าโอ้บกบกเลยเนี่ยอ่านเออหอมหอมปะหอมปะสมคำล่ำลือสมคำล่ำลือที่นี่เหรอเขาไทยได้ดิเจ้าทามิยังกี่แถวโอ้ตายเลยแอบพูดโอ้บกบกเลยเนี่ยไฟพรอนหอมหอมพรอยนิดนึงพอยหน่อยเนาะ ฟังเสียงผลบอกอกเลยวัดจบวัดโบอ่านตามปกติแล้วก็ต้องให้พู้วโฒิสก่อนเะใครับให้พู้วโฒิส่งเนี่ยโอ้โหเข้มข้นสมคำล่ำลือเดี๋ยวถามได้เป็นยังจอกคือบนคือกันเออฮะ ยอมว่าเอายอมว่ายอมเราเป็นอย่างคือบุคคลกันเออเปยังย่อมเป็นบุคคลกันเออแท้ยอมมันต่างยอมมันต่างยอมมันต่างอ้าวอยู่ใส่กับตั้มก็ได้นะกาแฟกับบรรยากาศดีๆนะอยู่ถึงผู้ก้าวลักเ่ยนเปลี่นเปลี่ยนเลี่ยนเนาะภูเก้าลักเนาะเกาบรรยากาศยามนี้อากาศเป็นใจดีนะครับพอาที่อยู่ประมาณ สิบปลายสิบเจ็ดสิบแปดองศาอ่ะเบิกใส่เสือ้ออ่ะแต่ว่า,าพวกเขาก็อยากท้าทายความหนาวนิดนึงดว <c oughs> ทั้งหน้าพวกเขานี่โอ้อหนาสนใจเลยเห็นท้องนาเห็นทางรถไฟเดี๋ยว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 ก็จะท้าทายหน่อยนึงท้าทายอากาศแต่ท้าทายอากาศถอนไหมอ้าท้าทายอากาศดิไม่ได้ <c oughs> ท้าทายผู้ชมเลยอออันน่ะอืมอืมเป็นังไงทางมา ทางมานี่ก็สำหรับเส้นผู้เขาลักนี่ก็พอมาได้อยู่เจ้า <Yeah. S 2> นะส่วนว่าซีบซนะีบสามเหนือและค่อนข้างจะบริสุทสะดวกปัญหาทางเพยอยู่หลายจุดขาดหลายจุดนะถ้าว่าปี2024นี่ปีท่องเที่ยวลาวนี่นะ <Yeah. S 2> ถ้าว่าถนนหนทางได้ระดับดีขึ้นกว่าเก่าเขาเผชเญกับว่าต้อง พรของกับบริวังก็่มันดีจนแรนเนียบดอกแต่ว่าออมันดีขึ้นนะอ้อรถต่เขาเจามาได้ใินไมมันจะ <laughs> คือสี่ดึงแขกได้ดีนะทางภาคเหนือมันมันยังอีกบางกี่มือได้นี่นะแม่ทานวะแมนมจ,จำเป็นแล้วมอบให้์ตซลแขวงซะ, <laughs> <laughs> ะเยอะแก้ไขแก้ไขแก้ไขยุดมันทีทีมันเพลหลายละเออเจ้าคิดว่าทางที่มันเปรยเพล่เป็นย้อนอย่างออาพวกเราอ่อ ย้อนก็เฮ็ดบดีทางมันเปรียๆย้อนรถบรรทุกนักเฮ็ดดีอยู่แต่ว่าหรือว่าย้อนแบบมันบรดคุณภาพมันหลายปีแล้วเมื่อก่อนเพิ่นเด็ดทางเพิ่นก็บ่ได้คำนึงว่ารถสิฮอดมี24ล้อมันฮอดว่า30ล้อ40ล้อผมบอกรถบรรทุกนักมันก็หลายแบกหาบอ่าพวกเฮาก็ขี่รถมานี่ก็บ่จักส่วนทางบ่จักแล่นไล่ก้นรถ10ล้อ10ล้อยุคนี้นี่ต่างกับยุคแต่ก่อนอีหลีเดในจันโจเอ้ยเป็นจังได๋บางเทื่อแล่นไปหาลักยังแซงบ่ได้ มันเป็นซ e ิปล right, right. ้อมันเจ้าสองล้อเดียวนี่นะมันก่ายซิปแล้วโหโลตหลายโหลายแต่ว่่แต่แต่ว่าในในในความคิดส่วนตัวเด้อยไปขึ้นว่ามันบอมเมนว่ามันวางแผนมาเพื่อรถแลนซิปล่อเลยบอมเนเพราะว่ามาตรฐานของถนนเนี่ยเขาก็บอกกันเรียกว่าถือจำกัดนาะมันสามารถที่จะขับน้ำหนักได้เท่าไหร่เท่าไหร่จะเพ่าเท่าไหร่เนาะแมนถูกต้องแล้วอันที่สองมาอ่าที่ว่า มีเหตุนในทางเปเพนี่ส่วนหนึ่งข่อยคิดว่ามาจากการบรรทุกที่มันเกินนำ้นำหน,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 นักและอันที่สามอันนี้ที่ว่าสําคัญหลายคือว่าคุณภาพเพราะว่าทางเซน,นีมันก็หลายปีเลยเด้เ <fare S 2> นาะ,นะมันก็มีการรุยเหียนมีการซึกรอกเป็นเรื่องของธรรมดาเพราะนั้นก็คือว่ามันมีลายองค์ประกอบเอาก็สิไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งบ่ได้เขาจะบอกว่าเฮ้ยถนนบ่ดีบ่มีคุณภาพเขาก็บบอกบ่ได้แต่ว่าเดินทางมากก็เห็นจุดที่เขย้าตั้งมันด่าน สั่งดานสั่งน้ำหนักเจ้าแต่หากกระตั้งแต่ว่าสั่งแล้วก็ผ่านไปซื้อผู้พูดมันสวยอย่างไรบ่โอ้สวยได้แค่ทีี่ว่ามันเกินใช่ไหมคนเครื่องลุ้มทบอกว่ามันอาจจะบมเกินมันยังให้ผ่านไปโอ้คอมเมนตัวแหละถ้ามันเกินเพิ่นก็ให้จอดเพิ่นก็เเบวเอ็กออกเอกสารต่างๆตัวถ้าผ่านไปแล้วก็เซ็นว่าบมเกินไหนเอานั่นเนสุนพราวาเจ้าเจ้าเพราะนั่นคือเขาจะไปโทษภาคส่วนใดบ่ได้เขาจะบอกว่า ส่วนมีคุณภาพเขาเบาบ่าไดอ้อันที่สองมาบรรทุกนักเขาเบาบ่าได้พออย่างเพราะว่ามีการสั่งเอ่อข้สั่งก็บ,บินแต่ว่าผู้ใดที่เห็ดธุรกิจโดยกลงนะเกี่ยวขับงการคนทรงกับภาครัฐผู้ประกอบการากับผู้คุ้มครองถนนทางนี้ต้องได้ห่วงมือจับมือกันเพื่ออย่างเพื่อเอาคือทเทวาได้ใส่ถ <c oughs> นนปกติธรรมดาก็สีเสียค่าทางในปกติแต่ว่า,าผู้ที่ประกอบการเฮ็ดคนทรงนี่นะควรสีมี ภท่าขึ้นหลายกว่าผู้อื่นที่จะไม่เสียคาทางที่ดีว่าในเรื่อรัฐบญญัติเพิ่นกำหนดไว้อยู่แล้วว่ารถสี่ล้อเนี่เสียเท่าไดรต่อปีรถหกล้อเท่าไรต่อปีรถสิบล้อเสียเท่าไรต่อปีเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นกำหนดอยู่แล้วสาหัสนียนะตามตามความคิดเข็นข่อยคือว่าทุกคนนั่นแหละโมเมนว่าจะให้ผู้ประกอบการใดหนึ่งผู้ใดคนหนึ่งคือทุกคนต้องตื่นตัวนักกันนะอันที่หนึ่งก็คือผู้ฮ็ดถนนเนี่ย ก็ต้องเอาใจใส่ให้ไม่ได้มาตรฐานออ,อันที่สองม้าบันเนาะผู้บรรทุกเนี่ยนะก็ต้องมีจิตสํเนึกว่าเขาจะต้องอยู่ในกฎเในใน<ๆ>กณฑ์อะไรมีม็กซิมัมขนาดบรรจุที่เขา,าที่ขดหมายครับเจ้าเนาะเป็นแนวนั้นระบาดนี้ในส่วนของผู้ที่ทาหน้าที่เบียกงานในการกดซอบตบบันเนาะแต่ควที่มีการกงไปคงมาเพราะฉะนั้นทุกคนทุกภาคส่วนต้องเลื่อนว่ามีสุนทรพจนเหมือนกันเจ้ามันจังสิมันจังสิไปได้การพัฒนาประเทศของเขา ก่อนอื่นจะพัฒนาอื่นเนี่ยพัฒนาเส้นทางเนี่ยการระบบขนส่งได้แล้ว่าสุดยอดเนาะเจ้าบอกเลยว่าข้าท่อดีไปทอดใส่ข้อมสีอะไรมันก็ไปทอดหันถูกต้องถูกต้องเราจะดูเฮ้ยเดี๋ยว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 มือนรถจักไปได้คือสีอะไรทางในธน่ะเออเนาะโอเคโย่รถจักไปกับสินค้ามันก็สีไปกระชิมวิไลหน่อยกลัวจังเลยอะไรเห็นเจ้าไปบนคืนว่าสนใจแล้วจำโย่ขึ้นมานี ได้ยังไงใช่ภาชนะเนี่ไเอ๋อเจ้าก well, ็เป็นสิ okay. ok. field, kind of ่งเดียวภูมิใจนําเสนอเพราะว่ากับก็เคยนําใส้รถยี่ห้อนี้มาก่อนนะแท้ๆเลยบ่เคยเลยเปอร์โยนี่อ่าอยู่ในหัวตะกี้มันเป็นรถเก่งเอ่าตอนไปศึกษาไปเรียนอยู่ต่างประเทศนี่ยได้ใช้อยู่แต่ว่ารถกระบะยังบ่เคยเลยเป็นขั้งจำิสอันนั้นในหัวเจ้ายังรถเก่งในหัวข่อยไม่ได้รถทิพย์ บ่ประโยน์วะก็ท like ิมแต่น้อยๆเลยก่อใจก่อใจก่อใจเนาะเลนแท็กเนี่ยนะว่าหรือว่าเล่นแท็กเนี่ยเออถือว่าเป็นโมเดลใหม่ที่เป็นเฮตดีไซน์ออกมานะแหงมากน้อยๆปลหลายเพียงแต่1.9แต่ว่าเทอร์โบและสิ่งสำคัญที่เราประทับใจลายยุดก็คือว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในรถกล้อง360องศาที่สองมาหลายคนอาจจะบ่ถือใจอาจจะบ่แบบ บอกบอลึงเคยโดยเฉพาะรุ่นใหม่ขึ้นมาเ่บอลึงกับเกียร์กระปุกแต่เขามันคนรุ่นเก่าเกียร์กระปุกหนูโหคือกักกึ๊กอ้ยสมันคล่องโตมันใจนี่ความันใจนแท้มันมันใจมันมันใจเพราะว่าเขาบัสซาการเดินทางชีวิตของเขาเองแมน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 คือเขาเรื่องของการนําไส้รถนะเขากับรถนี่มันต้องเข่ากันจมันต้องเข่าปั๊บโตเข่ากันหากันให้ได้ถ้าเป็นสิ่งเดียวกันแล้วปั๊บโตเข่าหากันได้แล้วนี่ยเนาะมันสามารถที่จะ เดินทางด้วยความปลอดภัยและสมุดไม่มีปัญหาใดเจ้าเมื่อกี้มีนักเดินทางผู้นึงมา,ามาขอเบื้งทางในจนไข่เลยอ่ะเจ้าโบอ่ะเซสซอรีมันปานระบบกินีอะไรอันนี้อันนี้อันนี้บ่ได้ย่องเพิ่นเ,เออเนาะอันนี้บ่ย่องเพิ่อนอ่ะแล้วก็บ่ได้อันนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าชืิปนี้ถือว่าท,า,าทีิปจำปีในเฮาใช้เจ้าก็ถือว่ามาฮอดณปัจจุบันนี้เดินทางจากเอ่อนครหลวงเวียงจันทน์ไปลองแจ้งเชียงขวาง มาวังเวียงขึ้นมาภูเก้าลักเนี่ยก็ถือว่ามันยังแบบความรู้สึกฟิลลิ่งในการขรับคิดว่าตัวเองขับรถเก่งนะเออเนี่ย <c oughs> แม่ลว่ามัน <c oughs> มนะมันสีนุ่มเจ้าสีนุ่มจากนี้สิไปใส่ไปไหนจากนี้อ่าจากนี้คิดว่าจาาุดหมายปลายทางเขาน่าจะอยู่หลวงน,น้ำตาแหละเจ้าแต่ว่าตอนนี้กินกาแฟ,ฟจังนนเลยกางเต้นนอนพักผ่อนซะก่อนเดิน, <Okay. S 2> นทางต่อโ <Okay. S 2> อเคมาตั้มจบเจ้าอ,อย่าลืมติดตามชมในคลิปต่อไปเด้อ สรับสนุนการเดินทางโดย